สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 408 นะครับ มีพระสวยๆ 22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ 21 กับ 22 นะครับ องค์ละ300 บาท เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะ มารับชมรับฟังช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายสูญหายนะครับ ผมรับผิดชอบไหมนะครับ มันก็จะผิดผิดถูกถูกหน่อย เหมือนเดิมนะครับ ขอใช้พื้นที่ตามหาพี่เขาหน่อยนะ พระนะครับ แจกฟรีเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ ผมแจกฟรีนะ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมเป็นความผิดของผมนะครับ คือผมไม่ได้ลงเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าพี่เห็นไลฟ์หรือใครรู้จักนะครับ ติดต่อกลับผมนะ ผมยังส่งให้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆรอรับพระอย่างเดียว ข้างในเป็นพระอะไรนี่ผมยังจำไม่ได้แล้วนะครับ ผมไม่เคยแกะนะ นี่อยู่ในสภาพเดิมเลยนะครับ มันเป็นของพี่นะครับ เพราะผมแจกไปแล้ว เรามาเริ่มในการที่ 1 ของ EP ที่ 408 เลยนะครับ เป็นพระวัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ พระบางอย่างผมเคยไลฟ์แล้วแต่ผมจำ EP ไม่ได้ผมมาไลฟ์ใหม่นะครับ ถ้าท่านจำได้ก็จะคุ้นๆตา ถ้าท่านจำไม่ได้ก็ดูใหม่เลยนะครับเนี่ยรายการที่ 1 รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เก่าๆจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 เป็นพระประจำวันอังคารนะครับ เป็นพระไสยาสน์นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นพระนอนนะครับ ด้านหลังมีเขียนนะ อุทัยธานีนะครับ อ่านออกประมาณนั้นนะแต่ผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 4 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับนี่เนื้อเก่าจัดมากคราวนี้นะครับบางองค์ก็ได้มาใหม่ๆเลยนะครับ รายการที่ 5 เป็นพระสมเด็จนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับค่อนข้างสึกเยอะนะครับ อันนี้นะ นี่นะครับสึกเยอะนิดนึงนะครับนี่รายการที่ 6 เป็นผ้าลีลายืนนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงเก่านะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นลีลานะครับ ยืนนะครับ รายการที่7ก็เป็นพระลีลายืนนะครับเป็นพระลีลายืนเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ รายการที่8เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับเนื้อดินเผานะครับ เนื้อหาเก่าๆผงทะลักออกมาข้างนอกเลยนะครับนี่ จุกยังอยู่ครบเลยนะครับ ไก่หางพวงนะครับเป็นรายการที่8รายการที่9เป็นพระทักขดานนะครับ ผมดูว่าเป็นเนื้อผงนะครับแล้วก็เคลือบสังคโลกนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ เนื้อผงเคลือบสังคโลกนะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับมีน้ำหนักนะครับหลังแบบ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ พิมพ์อย่างนี้ก็ต้องมีทองบางๆนี้ก็ต้องตีวัดเครือวันอย่างเดียวนะครับ รายการที่10รายการที่11นะครับ เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ กุวัดบางกระทิงนะครับนี่ได้มาใหม่ๆเลยนะครับนี่ มีชาติบางๆนะเนื้อดินนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12นะครับเป็นเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมอ่านอีกทีนะ เป็นเหรียญไอ้ไข่โภคทรัพย์นะครับ ปี63นะครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญไอ้ไข่โภคทรัพย์นะครับเหรียญกลมนะครับปี63นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญไอ้ไข่นะครับมี number นะครับ ผิวลุ้งๆเลยนะครับเดิมๆนะครับซองจากวัดเลยนะ ไอ้ไข่ปี63นะครับเหรียญโภคทรัพย์นะ รายการที่13เคยมีคนถามนะผมก็เลยเอามานะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับศิวลีนะครับด้านหลังเขียนคำว่ากวยนะเป็นเนื้อดินเผานะครับ มีคนถามแต่หาไม่เจอผมก็เลยเอามาลงใหม่นะครับ รายการที่13นะครับ รายการที่14ก็เป็นนางนะครับ เป็นนางสายลุ้งเนื้อผงน้ำมันนะครับหลังยัน5ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ รายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระเนื้อดินนะครับผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นที่ไหนนะองค์เล็กนิดนึงนะ ดูแล้วเป็นพระกุนะครับเป็นรายการที่15นะครับนี่ รายการที่16เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงว่านนะครับหลังแบบนะครับนี่ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับแต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นเหรียญกลมนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเป็นเหรียญกลมครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังเป็นเสือนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เหรียญนี้ผมดูว่าน่าจะทันนะครับ เขาอยู่ในซองเดิมๆอย่างนี้เลยนะ ผมก็ไม่ได้แกะนะครับ เป็นรายการที่17นะครับ ไม่มีเขียนพศนะครับผมดูให้แล้วนะครับแต่เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับเหรียญกลมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางในวัดให้นะครับ ตกนิ้วครึ่งเลยนะครับประมาณนิ้วครึ่งเลยนะ หรือว่า4 เซนนะครับ เหรียญค่อนข้างโตนิดนึงนะครับสวยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับเหรียญหลังเสือนะครับ รายการที่18เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับหล่อโลหะเตารีดนะครับ ปี05นะครับเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ หล่อตัดช่อนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระนางนะครับ นางเนื้อจัดจัดวัดจุฬามณีเป็นนางสองหน้านะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากเลยนะครับเป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระถ้ำกลางเนื้อดินนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่เป็นรายการที่20นะครับ ครบ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่21เป็นยอดอัฐารถนะครับ เคยมีคนถามเหมือนกันหาไม่เจอเพิ่งจะเจอนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อชินเขียวนะครับ เลี่ยมพลาสติกเดิมๆนี่เป็นรายการพิเศษผมอันที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่21นะครับ ส่วนรายการที่22ก็300 บาทนะครับ เป็นภาพพิมพ์ คล้ายๆเชตุพนก็เหมือนนางก็เหมือนนะครับ3องค์อยู่ในองค์เดียวกันนะครับ เรียก3นางเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ประมาณ2นิ้วได้นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วกว่าๆนะครับ นี่ก็เป็นรายการที่22นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ขอบคุณนะครับครบ22รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ